สวีดัสสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับผมมาหอดแล้วพัทยานะครับปากทางเขาตาโลค่ำคืนนี้สาวน้อยเพนแพงนะครับมาจัดเต็มให้พี่น้องพัทยาพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับได้ชมผลงานอลังการคืนนี้ครับนะครับมาหอดมาถึงแล้วครับ นี่รถโฆษณาเฮาสองคันจอดเธอเลยนี่มาหอดก้อนหมูตัวนี้โอ้ผมมาหอดก้อนหมูเลยครับอือจ้ะสวัสดีครับ
ครับ
โอ้มาถึงก่อนเพื่อนเลยผม
มาถึงก่อนเพื่อนเลย
ครับโอ้วันนี้คนน่าจะเยอะมากๆ
ครับแต่ไอ้ไอ้เนี่ยยี่สิบสี่ที่ที่สองก็ไอ้ไอ้ไอ้บอยเล่นที่นี่ แล้วก็ที่หกก็ปฐมเล่นที่นี่
อ๋อครับ
เป็นไรเราสาวน้อยคนเยอะอยู่แล้ว
อันนี้หมอลำมาลงอันนี้ครั้งแรกใช่ไหมของฤดูกาลนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไม่มีมาเป็นเดือนแล้ว
ไม่มาเป็นเดือนแล้วแน่แหละคนจะอันเนี้ยแท้หลังวันนี้
เออน่าน่าจะเยอะ
อืมน่าจะเยอะครับครับนี่พี่น้อง
เมื่อคืนคนเยอะไหม
โอ้โหวิกแตกเลยครับ
บิ๊กแจกเลย
ครับอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ่ะ
เออ
อาจินซ่า
คนเยอะ
คนเยอะมากครับขนาดไม่ใช่วันเสาร์นะ
ครับ
มัน
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
มันเพิ่งงานแรกด้วย
งานแรก
เออมันเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดฤดูกาลด้วย
ครับนี่แหละคนก็จะจ้องอยากมาดูนี่แหละ
ใครมีคิวลงก่อนแรกๆก็ดี
ครับได้เปรียบเนาะ <laughs>
เออใช่ เพราะมันมันห่างเหินมานานเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าน่าจะวิกแตกทุกสนามอะช่วงเนี้ย
เมื่อคืนเก็บไปสองร้อย
แรกๆใช่ครับ
สองร้อยพร้อมเก้าอี้ป่ะ
อืม
โอ้ย
น่า
เก้าอี้ทหาร
น่าน่าต่างหากนะครับนะครับ
ผมมันยังไม่มี
สนามเขาตะโลพัทยาใต้มาเด้อพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องพายุไก่นะครับอยู่พัทยาพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับมานะครับใครเครียดมากเบิ่งหมอลำเตยเสดิร์ดม่วนๆน้ำกันนะครับหลังจากเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วก็มาฟังลำต่อไปพี่น้องเออเดี๋ยวพาพี่น้องย่างจะเข้า
ไอ้ยิบเลย
ปกติหมอลำมาลงที่นี่บ่อยไหมครับ
บอย
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
มันก็มาก็มาลงที่นี่แหละเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
ที่หกสอง
เดี๋ยว วันที่สี่ก็มีอีก
สี่ตุลา
เออสี่ตุลาแล้ววันที่หก
สี่ปฐม
เออเนี่ย
สอง
หก
ที่หกเดี๋ยวก็ติดเลย
หกแล้วก็หกบอย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลงนี่ยังมีต่อเนี่ยเดือนหน้ายังอีกสองคิว
อืม สาวหน่อยมาก่อนหมู่เลยพี่น้อง
แล้วก็จะมีสาวน้อยมาลงอีก ปลายเดือน
ปลายเดือน
เออ
สาวน้อย
เออที่นี่อีก
มาครั้งที่สอง
เออครั้งที่สอง
อ๋อ คนละเจ้าเขาจัดกันเนาะ
ฮะ
เก้าคนจัด
หรือว่าเจ้าเดียวกันคนละเจ้านะผม
พระเจ้าเจ้ามัน
อ๋อ
เป็นหลายคน
นะครับ เนี่ยมามารอบแรกน่าจะได้เปรียบกว่า เพราะว่าคนเขาตั้งตารอดูเปิดฤดูกาลเปิดวงไง นะครับพี่น้องก็ตั้งตารอตั้งตา ถาเบิงแล้วนะครับวิกแตกแท้ๆมือแรง จากไหนก็แตกนะครับ ว่าโดนๆหมอลำมาเถื่อเด้ นะครับเปิดฤดูกาลพี่น้องก็อยากเห็นเนาะ นะครับ บางคนเห็นแต่ในโซเชียลเห็นแต่ในโทรศัพท์ ยังไม่เห็นของจริง ดูด้วยตาของจริงหน้าสดสดสดหน้าเวทีเนี่ยอยากมาเห็น นะครับจอใหญ่ๆอลังการ นะครับมามือแรงครับพี่น้องครับ ปากทางเขาตาโลพัทยาใต้นะครับ มาง่ายๆครับพี่น้อง นะครับนี่ลงทางด่วนมาเลี้ยวซ้ายจวดมาโหลดอยู่ซ้ายมือนะครับ แอนมาบ่ไกลอยู่ไกลรถตัดเลยครับ ความจริงมาหมู่นี่ย่ำได้ก็ นะครับมาหมู่นี้ย่ำได้ก็คนคนกระหลายนะครับคนกะ ถือว่าวิกแตกเลยนะครับ สนใจไหมครับอ่ะ
นี่นี่ทำแล้วเนี่ยทำนอนเลยพี่
<laughs> นอน
แอร์ด้วย
มีทุกอย่างครับ รีสอร์ทเคลื่อนที่
กระจังกระจังนี่เนี่ย
ครับ
เลยเนี่ย โอ้ แพงแพง
ไม่ผมผมผมดูในคลิปแล้วมันมีทำทำหลายอย่างสวยกันนะ
ใช่ครับ
เนี่ยในคลิปแบบผมผมผมเคยดูอยู่
คลิปคันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เลยหลายหลาย
อ๋อหลายๆเจ้าหลายๆเจ้าหลายๆที่
เออ รับไปนอนนอนนอนไปเอาไปนอนเที่ยวนอนอะไรเงี้ยไปพักแรม
อ๋อ ครับครับ อยู่ข้างในมันมีทุกอย่างครับ
ใช่ใช่
แล้วแต่เราจะเอาอะไรใส่ลงไป ตกแต่งด้านใน
คือแบบคนที่เขาแบบเขา
โต โตขึ้นไทย
เขาพอแล้วนะพาลูกเมียเที่ยวงั้นน่ะ
ครับ อืม มาหอดก่อนหมู่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆอยู่พัทยา ลมเย็นดีดีครับว่าสิไปทะเลจักหน่อยล่ะก็บ่ไปมันแจ้ง
ใช้รถอย่างนี้
พากันซักผ้าจนว่าแจ้ง
ไอ้รถนี้มัน แหนบมันแหนบสูงเลยนะ
นะครับ
ไม่เสริม
แต่นั่นอย่างนี้ก็จะเตี้ย
เสริมทุกอย่างครับ
เสียทุกแนบ
เสริมแน
เสริมทุกอย่าง
เสริมหมดทั้งหมดเนี่ย
ทั้งแหนบทั้งโช้ค อ่า
ใช่ไม่ต้องกลัวยุบ
ทั้งโช้คทั้งกันโคลงทุกอย่างครับ
หนักเลย
หนักตันนิดๆครับ มีรถสองคันใช่ไหมครับ
อ่าสองคัน
อืม วิ่งทั่วพัทยา
ก็วิ่งทั่วพัทยานี่แหละ
อืม
เดี๋ยวจบนี่ก็จะไปนู่นไง ป่ายางอ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ไปไปนู่นอีก
เออ
สาวน้อย
ใช่ไปไปวิ่งนู่นสามวันไง
ป่ายางอยู่ตรงไหนเนาะ
บ่อวินเนี่ยแต่ไอ
บอวินอ๋ออยู่บอวิน
ไอตลาดนั่นแหละ
ยี่สิบเจ็ดอยู่บอวิน
เออ
เออใช่
เซนเตอร์
ทั้งบอวินกับพ่อกันเด้อพี่น้องครับพี่น้องทั้งบอวิน
ยี่แปด
เนี่ยเนี่ย
ยี่แปด
ตลาดเนี่ย
ตลาดจิตพินันป่ายางบอวิน
อืมอี เนี่ยเนี่ย
นะครับนี่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอยู่บอวินเด้อพี่น้องยี่สิบแปดนี่นี่ยังนี่
เนี่ย
ยี่สิบแปดลานกิจกรรมมเก้า กบิน
ตอนนี้ไปบุรีรัมย์แล้ววันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไปบุรีรัมย์แยกหนองพระองค์ ลำไปมาศสามสิบ อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ อ่า
แต่เราไม่ไปหรอก
อ่ายี่สิบ
<laughs> ผมอยู่แถวนี้วิ่งพัทยาไปเลยไปเรื่อย
ครับครับครับ
เออตอนนี้ก็วิ่ง
สิ้นเดือนนี้แลนลงทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษ นะครับ อืม คิดว่าน่าจะคนเยอะนะวันนี้ วันนี้วันพุธใช่ไหมครับวัน
พุธพุธ
วันพุธนะวันพุธ เยอะน่าจะเยอะยังไงก็เยอะ
วันนี้ยังไม่มีไม่มีใครมาลงเลย
ก็ยังเลยกับต้องต้องต้องปิดต้องต้องปิดดูการยังไม่มี
มันยังไม่มีหมอลำครับมันยัง ใช่ครับ
น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
รู้ไหมผมคนไหนครับ ให้ทายให้เดา <laughs>
เอาหนาวดิคนไหน
เอาให้เดาครับผมผมคนไหนให้เดาอ่ะ <laughs> เอาเดา เอาเดาถูกไหมปึ๊บ
เดี๋ยว
แต่งหนาก็บ่แต่งหนานี่ <laughs> มันสิเดามันสิเดาถูกบ่พี่น้อง อ่ะ
เออหน้าหน้าคล้ายๆกันหมดเลยนะ
อ๋ออ๋อ ยังสงสัยอยู่เอ๊ะแม่นบ่วะมันว่า เอ๊ะเบิ่งหน้าหันหันมาเบิ่งได้บัด แม่นบ่น้อล่ะ
มาดูหน้ามันมันกัน
อืม เอาถอดแว่นตาให้เราเหมือนกันอ่า
เออนี่ว่ะ
<laughs> เอาเอาสิให้ถูก เอาให้ให้ให้ชี้สามเทีย
อ่ะ ผมผมผมเป็นคนนี้แหละ
ปั๊บ อ่าเอาเอาเอาพ่อพ่อคนไหนครับ อ่าเอาพ่อชี้แล้ว
ไอ้นี่
อืมผม
ใช่ป่ะไม่ใช่
อ่า
นี่แหละ
เอาคนนั้นใช่ไหมครับ
เออ
อ่าสรุปคือนะครับ
ลูกกู
วันนี้ครับอ่า
อ่า นี่
สุดยอดครับ
สุดยอด โอ้
โอ้ตายเลย นี่ครับ นี่
โอ้
<laughs> โอ้แล้วเดาอีพอเดาเก่งเนี่ย
แต่งแต่งหน้าอยู่เลย
<laughs> แต่งหนากับแต่งหนาเพื่อกันดิมัน <laughs> จำไม่ได้นะ อันนี้ไม่ต้องเดายากหรอกนี่
นี่คนนั้นคนนั้น
ไม่ต้องเดา
แม่นว่าบอส
คนนั้นไม่ต้องเดาหรอก เดิน
<laughs> อันนี้ไม่ต้องเดายาก
เออ
ไม่ต้องเดา
ไม่ไม่ต้องเดาว่าเดิน
เออ
เดินเดินมาคุยกันอยู่เรื่อย
เดินมาคุยเลย อ่ะโอเคครับผมไปพักผ่อนก่อนขอบคุณครับ
อ่าครับครับครับ
ขอให้คนเยอะๆนะครับมื้อแลงนี้ มาให้กำลังใจกันหลายๆนะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่รับชมช่อง ต้นยมแชนเบิล Official นะครับมื้อแลงพอกันอยู่ พัทยาใต้ สนามเขาตาโลนะครับผมพี่น้องมากันได้หลายเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์กันแล้วกันครับ